อันนี้แสดงว่าย่างมานานแล้วนะ
ใช่ครับ
ผ่านศึกมาเยอะ
เยอะมากเลยครับ
คุณพ่อค้าอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับผม
จิ้มมะขามครับ รสเด็ดเลยเผ็ดเผ็ดพริกแห้ง
มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ หน้าหมู่บ้านเจริญสินธานีครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน
ได้ครับได้เลย
ลูกชิ้นย่าง TB ครับผม ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ราคาเท่าไหร่ครับผม
ขอถ่ายได้ไหมครับ เรียนที่แยกหรือได้ครับ ได้ครับ
คุณลูกค้าสวัสดีครับผม
ครับ
ขายวันไหนบ้างเนี่ยคุณพ่อค้า
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงฮะ
สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งครับ
สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะ
ครับ
วันอาทิตย์ไม่ต้องมานะ ไม่เจอนะจ๊ะ
<laughs> ครับผมครับห้าสิบบาท
โอ้เตาน่ารักจังเลย เตาใบเท่าไหร่เนี่ยคุณพ่อค้า
ครับ ไปไม่กี่ร้อยครับประมาณห้าหกร้อยครับ
ห้าหกร้อยนะ
ครับผม
อันนี้แสดงว่าย่างมานานแล้วนะ
ใช่ครับ
ผ่านศึกมาเยอะ
เยอะมากเลยครับ
ใช้เวลาย่างนานไหมเนี่ยคุณพ่อค้า
ถ้าจำนวนเยอะก็ไม่เกินสิบนาทีครับแต่ถ้าจำนวนน้อยก็ประมาณห้านาทีก็ได้แหละครับเพราะไฟไฟจะเติมตลอดครับ
ไม่ อืม ร้านนี้คนมีไฟนะ
<laughs>
ใช้เตาถ่านนะครับเพื่อนๆกลิ่นหอมเลยครับผม
ใช่ครับ
ขาวๆนี่เป็นลูกชิ้นอะไรครับผม
ลูกชิ้นหมูครับหมูล้วนไม่มีเอ็น
อ๋อ ไม่มีเอ็นเลยนะ
ครับผมหมูล้วนเลยครับ
คุณพ่อค้าของเรามีแฟรนไชส์ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ คุณพ่อค้านี่เป็นน้ำจิ้มอะไรครับผม
น้ำจิ้มมะขามครับ รสเด็ดเลยเผ็ดเผ็ดพริกแห้ง
จะราดเลยหรือว่าจะแยกสั่งได้เลยนะครับ
ลูกชิ้นหมูไม้ละสิบบาทครับ ไส้กรอกแดงไม้ละสิบบาทครับ
ครับผม
ไส้กรอกชมพูไม้ละเจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบครับ
อ่าฮะ
ไส้กรอกไก่ไม้ละเจ็ดบาทสามไม้ยี่สิบครับ สาหร่ายห่อกุ้งไม้ละห้าบาทครับ
โอเค เรียบร้อย น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะขามนะจ๊ะ เข้มข้นกันเลยทีเดียว
ครับฝากร้านหน่อยนะครับ ที บี ลูกชิ้นย่างนะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เปิดสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ วันอาทิตย์หยุดนะครับ ไม่ต้องมา
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม มาดูกันครับผม